สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มี Power Amp พี อาร์ เป็นรุ่น หกพัน นะครับอ่าขออภัยนะครับ เป็นรุ่น หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ก็น้อง Pioneer นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็เสียงดีครับผมนะ เป็น Power Amp นอกนะครับ อ่าเป็น Power Amp นอก หน้าตาตัวข้างหน้าเป็นอลูมิเนียมนะครับ อ่าหูจับเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็น Class H นะครับ ขนาด สอง ยู สวยครับ สภาพ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วกันครับผมสวยมากนะครับ เครื่องใหม่เพราะว่าลูกค้าซื้อมา อ่ามือแรกนะครับ หม้อแปลงใหญ่นะครับ ดูในรูปก็อาจจะเล็กนะครับ หม้อแปลงใหญ่มากนะครับ นะครับ หม้อแปลงใหญ่ครับตัวนี้นะครับ ก็ อ่า เอาไปขับเสียงกลางใสๆนะครับ สิบห้า ข้างละสอง ข้างละสามนะครับ สิบสอง ได้นะครับ หรือจะไปขับ sub bass แต่ผมแนะนำให้ขับเสียงกลางนะครับ เพราะว่าเสียงกลางดีมากนะครับ ถ้าใครชอบอ่าแอมนอกที่เสียงกลางแนว เจ บี แอล แนว Yamaha นะครับ ผมว่าตัวนี้เหมาะมากนะครับ เสียงกลางอ่าใสดีนะครับผมนะ ชัดเจนดีนะครับ หน้าตาเป็นอลูมิเนียมนะครับผมนะ capa สี่ลูกนะครับ heat shrink black ดำนะครับ อ่า shrink heat shrink เป็น heat shrink ดำนะครับ black นะครับ สีดำนะครับ สวยนะครับผมนะ หม้อแปลงใหญ่นะครับ หม้อแปลงใหญ่นะครับผมนะ อ่านะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับผมนะ ลูกค้าซื้อที่ขอนแก่นนะครับ อ่าลูกค้าซื้อมือแรกที่ขอนแก่นนะครับ ด้านหลังมีพัดลมหนึ่งตัวนะครับ พัดลมข้างละหนึ่งตัว มีขั้วดำแดงนะครับ มีสัญญาณเข้า เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็เป็นแบบ jack phone นะครับ multi switch function ก็มีแค่ ตัวเดียวนะครับ ซึ่งดีมากนะครับ มีแค่ bridge กับสเตอริโอแค่นั้นนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ มีแค่ bridge กับสเตอริโอผมชอบมากนะครับทำไมถึงชอบเพราะว่าถ้ามีเยอะแล้วมันรวนนะครับ แต่ตัวนี้มันโอเคนะครับผมนะสภาพผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็พูดได้นะครับผมนะ พอดีลูกค้าเป็น ที่พี่เขามาฝากขายนะเขาเป็นนักข่าวช่องห้านะครับเขาเป็นนักข่าวช่องห้า นะครับเขาจะใช้แต่ของดีๆเลยนะครับผมนะ เพราะว่าตู้เขาก็ใช้ยามาฮ่า ไมค์เขาก็ใช้เป็น Shure เป็นอะไรต่างๆนะครับนะ เขานะครับตัวนี้ฝากขายพอดีเลิกเล่นนะครับ พอดีพี่เขาเลิกเล่นแล้วนะครับผมนะ อ่านะครับ อ่ายี่ห้อ พายดินนะครับผมนะไม่รู้ว่าอ่านผิดไหมนะครับ ก็เป็นของนอกเสียงดีครับเสียงดีเสียงใสนะครับผมนะมีระบบ soft start เวลาปิดเครื่องเปิดเครื่องไม่ดังตุ๊บตับนะครับพัดลมจะดังพัดลมจะหมุนนะครับ ช่วงเครื่องทำงานร้อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาฟังเสียงครับ heat shrink black ดำนะครับ ทั้งหมดอะไหล่เกรดดีนะครับ อะไหล่เกรดดีมากนะครับผมนะเป็น class H นะครับให้กำลังวัตต์ที่สูงนะครับ เสียงดีเสียงใส นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะความร้อนต่ำนะครับ หน้าตาเป็นอลูมิเนียมสูง สอง ยู นะครับอ่า ลึกน่าจะประมาณความลึกน่าจะประมาณ สิบเจ็ด ได้นะครับ เพราะว่าไม่ไม่น่าจะใช่ สิบหก เพราะว่ากล่องลึกพอสมควร นะครับ ก็ ทรานซิสเตอร์ข้างละ ห้า คู่ครับผมนะ เป็น Japan แท้นะครับผมนะของโตชิบ้าแท้นะครับผมนะอะไรเกียรติดีทุกตัวครับผมไม่ว่าจะเป็นคาปาไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงทองแดงแท้นะครับผมนะ หม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปฟังเสียงกันนะครับผมว่าว่าเสียงดีแค่ไหนนะครับผมนะ อ่านี่ครับด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับสภาพ อ่า เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ครับมันสวยครับมันสวยจริงๆเพราะเครื่องมันเป็นเครื่องซื้อมาใช้ใช้มือเดียว แล้วเขาก็เลิกเล่นนะครับ ก็เลยฝากนะครับปล่อยนะครับ ราคานะครับ หกพันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ ราคา หกพันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ อ่าใครที่ชอบเสียงดีนะครับ เสียงใส แนวสไตล์แอมนอกๆก็ จัดตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะ จัดตัวนี้ได้เลยรับประกันว่าไม่ผิดหวังเรื่องเสียงแน่นอนเลยนะครับผมนะ เสียงมันชัดเจนดีมากเลยนะครับผมนะ อ่านะครับขับสิบห้าขับสิบสองได้ครั้งละสองครั้งละสามนะครับ ขึ้นอยู่กับดอกของลูกค้านะครับผมนะ น้ำหนักตัวเครื่อง ยี่สิบ กว่ากิโลกรัมนะครับ เพราะว่า หม้อแปลงเทอรอยมันจะไม่หนักมากเหมือนตัว ที่เป็น หม้อแปลงแกนเหล็กนะครับนะเทอรอยมันก็จะน้ำหนักเบาอยู่แต่ก็หนักอยู่นะครับ ยี่สิบกว่าโลก็ถือว่าหนักเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับหม้อแปลงจะไปเทียบใส่โปรโปรยูโรเทคสองพันห้านะครับ ใหญ่กว่าเยอะนะครับ ใหญ่กว่าหลายเท่านะครับ อย่าไปเทียบหม้อแปลงคือใหญ่มากนะครับ อ่านะครับหม้อแปลงคือใหญ่จริงนะครับผมนะ อ่าเป็นแอมนอกนะครับผมนะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับไป test เสียงให้ชมกันเบาๆนะครับผมนะสนใจ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์หรือเบอร์โทรนะครับ add มาได้เลยนะครับ add มาแล้วพยายามทักมานะครับไม่ใช่ add มาเฉยๆนะครับ add มาแล้วทักมาใครสนใจนะครับให้สิทธิ์คนที่โอนก่อนนะครับราคานี้สวยมากนะครับเจ้าของเดิมเขายังหวงเลยนะครับพี่เขายังหวงเลยว่าเขาบอกว่าเสียงดีมากใครมาร้องเพลงใส่เครื่องเขาเขาก็บอกว่าโอ้ ขยายตัวนี้เสียงดีจังเลยนะครับผมนะอ่านะครับพอดีพี่เขาเป็นนักข่าวช่องห้านะครับก็เลยฝาก ขายกันนะครับผมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงครับ โอเคนะครับผมนะเรามา test เสียงกันนะครับวันนี้ทดสอบกับตู้ Yamaha สิบห้า นิ้วนะครับตู้ผุๆพังๆนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเป็นตู้ Yamaha สิบห้า นิ้วนะครับผมนะ test กับแอมนอกกันนะครับเสียงจะเป็นยังไงนะครับผมนะมาฟังเสียงกันได้เลยนะครับผมนะพัดลมจะหมุนช่วงอุณหภูมิที่มันไอ้นี่นะครับผมนะมันจะทำงานเองอัตโนมัตินะครับผมนะอ่าปิดนะครับเครื่องนะครับมี soft start ให้นะครับไม่ดังตุ๊บดังตับนะครับเสียงไม่จี่ไม่ฮัมนะครับออกลำโพงครับเปิดเครื่องนิ่มนวลนะครับผมนะเห็นไหมครับนิ่มนวลเสียงไม่จี่ไม่ฮัมนะครับนี่นะครับอยู่ใกล้ๆตู้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผม test ให้ฟังเบาๆนะครับผมนะ test ให้ฟังเบาๆนะครับว่าเสียงดีแค่ไหนนะครับผมนะเริ่มกันเลยครับผม Channel A นะครับผม เสียงดีเสียงใสนะครับผมนะ Channel B ครับ เสียงดีมากครับ เสียงใสไม่จีไม่ห้ามครับผมนะ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านไหนสนใจโทรมาหรือ add ไลน์มาสะดวกสุดนะ ส่งเลขบัญชีให้สะดวกสุด หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ต้องดี power ต้องการ power amp เสียงดีเสียงใสนะครับ ตัวนี้ยกให้ตัวนี้เลยนะครับ ท่านไหนที่โทรมาก่อนนะครับ โอนก่อนก็ให้สิทธิ์คนที่โอนก่อนนะครับ ไม่ได้เลือกว่าขายให้คนนั้นขายให้คนนี้นะครับ ใครพร้อมโอนก่อนก็ขายให้คนนั้นแหละนะครับผมนะอ่าอย่าว่ากันเนาะนะครับผมนะ ก็ถ้าใครก็ยังไม่สะดวกโอนก็ขอเป็นโอนมัดจำไว้ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่เสียสิทธิ์คนอื่นเนาะ